สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามากินข้าวนะครับ ข้าวเช้านะฮะ อันนี้ก็จะมีข้าวครับ ข้าวไข่เจียวนะฮะ ไข่เจียวราดข้าวนะฮะ ไข่ก็เหลืออีกที่บ้านเหลืออีก 7 ฟองนะฮะ แล้วก็มีผัดเผ็ดปลาดุกนะฮะ ผัดเผ็ดปลาดุก ไข่เจียวกินคู่ไก่นี้แล้วยิ่งเข้ากันนะฮะ ไข่เจียวต้องกินคู่ที่จะเข้ากันที่สุดก็คือผัดผักนะฮะ ไข่เจียวนะฮะ กับผัดผักนะฮะ กินข้าวไข่เจียวนะครับ แล้วก็พวกเมนูกับข้าวที่เข้ากันที่สุดนั่นก็คือนี่เลยครับ ผัดผักใส่หมูใส่กุ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับ แล้วมาลองชิมไข่เจียวนะฮะ ไข่เจียวนะฮะ ไข่เจียวนะครับ นี่ครับ ไข่เจียว ไข่เจียว ไข่เจียวผัดผัก ไข่เจียวผัดผักเข้ากัน เข้ากัน อร่อย ไข่เจียว ครับ ผัดเผ็ดปลาดุก แล้วก็มี คอหมูย่าง นี่ครับคอหมูทอด
2 hours later.
อันนี้จะพามาลองนี่ครับ อันนี้จะเป็นข้าวหน้าคอหมูย่าง แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นอกไก่นะฮะ อกไก่นุ่ม นะที่กินเหลือเมื่อวานนะฮะ ชิมคอหมูย่างครับ คอหมูย่าง นี่ครับ อันนี้คอหมูย่างนะครับก็เป็นอ้อมคอนะฮะ ไม่ใช่คอหมูแท้นะฮะก็อร่อยเช่นเดียวนะฮะ ซื้อมาจากแมคโคร มาลองอกไก่อกไก่ อกไก่ ไก่นุ่ม นี่ครับ ผัดเผ็ดปลาดุก เมนูแกงเผ็ดเนี่ย มะเขือ คือขาดไม่ได้เลย แกงเผ็ดใส่มะเขือเนี่ยชอบมากๆ กั้ง คอหมูอ่ะ มันก็ทอดได้ย่างได้ อบได้